<laughs> บริการนายช่างนะฮะ
ตั้ม
ฮัลโหล
น้ำ
อ๋อพอดีว่าเรามาซื้อน้ำกินพอดี
โอ้ช่างตั้มก็ได้น้ำมะพร้าวนะคะ
อ้าว <laughs> ช่างตั้มบอกว่าจะมาซื้อน้ำกินพอดี
ช่างตั้มกำลังหิวน้ำพอดีใช่ไหม
ซื้อน้ำซื้อน้ำกิน
นะฮะ พอดีเลยนะฮะมี
โอ้ยพอดีช่างตั้ม
เอฟซี เลี้ยงน้ำนะฮะ
ตั้มมานะคะ
นะเลี้ยงน้ำมะพร้าวนะตอนนี้กำลังปั่นอยู่นะครับมะพร้าวสดก็มีน้ำปั่นก็มีนะฮะ
นึกว่าเสือจะพาทำอะไรถ้าช่างตั้มมาก็เลยตั้งกล้องแล้วก็
ช่างตั้มมาก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
อืมแค่แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว
เออก็อยากจะถามเนาะ
โอ้
อยากจะถามความคืบคืบหน้านะคะ
ช่างตั้มมาจากไอ้โคกหนองนู่นเหรอ
มีอีกแล้วนะคะ
มาจากจำปาดง
จำปาดง
เมนูนะคะเมนู
จำปาดง
ครับ
มะพร้าวปั่นนะคะ มีอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขนาดเมื่อวานนะคะ มีแบบ
มามีวันนี้มีการปรับสูตรค่ะ
ไม่เคยเนาะ วันเมื่อวานนี้ยังไม่เคยทำก็เลยวันนี้นะคะได้ทำทำเมื่อวานเพราะว่า
ค่ะ ยังไม่เคยทำ วันนี้ปรับสูตรให้ดูหวานฉ่ำขึ้น
เมื่อวานนะคะ แม่บุญถินชิมแล้วบอกว่ามันหวานน้อยนะคะก็เลย
แล้วก็ปั่นทีละแก้วนะคะ ตวงสูตรผสม หนึ่งต่อหนึ่งตวงสูตรผสมแก้วต่อแก้วเนาะ
อืม
แล้วก็ปั่นทีละแก้ว เอามาชิม นะคะปั่น
อร่อยมาก
ปั่นทีละแก้วมามา
คือเขาปั่นแก้วต่อแก้วนะ
เสือ
เอฟซี
เสือ
นะครับมันก็เลยแบบรสชาติอร่อยมาก
มาเร็ว เสือ ปั่นแก้วต่อแก้วเนื้อมันฟู
เดี๋ยวไปถามช่างตั้มก่อนว่า
เนื้อฟูมากเลยนะคะ
อ้าว
โอเค
เลยเราไปคุยกับช่างตั้มสักหน่อย
ไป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 
อ้าว
เร็ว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 
ไหนๆก็เจอช่างตั้มแล้วทำไมเราไม่ถามช่างตั้มสักหน่อยนะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
มาถามมาถามว่าทางโน้นเป็นยังไง
ถามป้า
อ่า โอ้ก็เทลีนเมื่อวานนี่นะ เทลีน
เมื่อวานเมื่อวานทำอะไรนะฮะ
เทลีนวันนี้ก็เทตอหม้อ
เทตอหม้อ
เมื่อวานเทลีนวันนี้เทตอหม้อ
มันเหล็กเทตอหม้อ
มัดเหล็ก
จะตั้งหิวน้ำมาจาก
อืม
แล้ว
จำปาดง
มา มาซื้อน้ำเข้าทำงาน
ซื้อน้ำ
เข้าทำงาน
คืบหน้าถึงไหนแล้ว
เออ
เขาทำงานแล้วเนาะ
เนาะช่างตั้ม
ฮะ
วันนี้ต้องทำอะไรบ้างที่นี่ครับผม
เขาเอ่อดูส่วนที่เหล็กที่ยังไม่พอก็ไปเสริมอีก
อ
ครับ
อืม
๋อยังยังเสริมอีกเนาะ
อืม
อืม
ว่าคือดูดบ่ขึ้นมาในน้ำอยู่บ่จะดา
มันมีอันนั้นมันมีเนื้อ
ว่าแมนมันอันนั้น
มันมีเศษ
มันมีเนื้อเอาดึงออกไหมก่อน
เขา
โอ้
เนื้อมันปิดอยู่นั่นน่ะ
มันต้องเจาะอีหูนึงมันยังดูดขึ้นน่ะ
<laughs>
มันดันกัน
อ๋อมันดันกันบ่
แม่มันต้องเฮ็ดหูล่มแล้วก็หูหูดูดน้ำขึ้น
ว่าแมนมันอันนั้น
ได้แล้วบอก
แต่ได้อยู่
เป็นจังได
อันนั้นมันข้างอยู่นี่เปลือก
เอออันที่เขาจิ้มลงไปน่ะ
มันนวลมันนะ
เนื้อมันน่ะ
ช่างตั้มครับตอนนี้เราสามารถบอกได้หรือยังว่าตกลงเราจะย้ายปู่วันไหนครับ
โอ้ต้องไปถามลุงกับป้านะ
ครับ
ต้องไปถามลุงกับป้าเนาะ
อืม ถ้าส่วนตัวผมก็เสร็จวันไหนย้ายวันนั้นแหละ
อืม
อืม
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยช่างตั้มทำคนเดียวหรือว่ามี ทีมงาน
แล้วก็มีนั่นใครนั่นก็เข้าไปช่วยนะ
อ๋อ
ก็มีช่างเอามาทำช่วยอยู่
อ๋อ
อืมครับ
อืม
งั้นเสือก็เข้าไปช่วยก็ได้เนาะเพราะ
ก็
ได้
ว่าเสือเป็นผู้ชาย
ถ้า ถ้าพอทำอะไรได้ก็ก็เรียกเรียกเอาเด้อ
ถ้า เออเรียกเอาแม่แม่เด้อถ้ามีอะไรพอช่วยได้
ครับอืมเราเอาวันนั้นไปเบรกเหล็กกับเบรกก้อนขี้หินนั่นแหละ
อืม
เออได้
ก็พอได้อยู่
อืม
ค่ะได้ได้พอได้อยู่
พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่เนาะถ้าแบบ
มาซื้อน้ำครับมาซื้อมาซื้อน้ำเข้าทำงานมันร้อน
จ้าจ้าจ้าขอบคุณตั้งตั้มนะคะเนาะ
ครับผม
แล้วมีมีกับข้าวแล้วบอก
ก็ดีใจเนาะคงจะเร็วๆนี้เนาะ
ฮะ
กับข้าวมีแล้วบอก
กับข้าวก็มีอยู่ครับ แล้วก็ซื้อกินครับ มันไม่ยากหรอก
ค่ะ
ครับ
กินแล้วก็อิ่มแล้วก็ทำงานเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ ไม่ได้เกี่ยวเลี้ยงฉลองก็กินก็พออิ่มแล้วก็ทำงาน
อย่าลืมเด้อเรียกแม่แม่เด้อถ้าอันไหนที่
ครับผม
พอแม่แม่พอช่วยได้แม่แม่ก็จะช่วย
พอช่วยได้เนาะ
ครับ
หรือว่าหยิบจับอะไร
จะตั้งซื้อน้ำนะคะมาจากจำปา
สำหรับคลิปนี้เราก็เนาะ
เอ่อมาซื้อน้ำกักตุนทำงาน
ดงค่ะ
จ้าจ้าไปทำงาน
มันร้อน
ทำงานมาดูเหล็กต่อนะคะ
แดดมันแรงนะคะ
ทางทำนะคะ
เราก็ดีใจเนาะช่างตั้ม
ก็ทำได้นะคะก็จะช่วยๆกันเนาะ เพราะว่าถ้างานหนักงานหนักเกินเราก็แม่ๆก็ทำไม่ได้เนาะก็ ถ้าถ้าแบกอะไรเล็กๆน้อยๆก็พอได้อยู่
อ่ะทางนี้ว่าไงปั่นต่อ
อืมมันอร่อยกว่าเมื่อวานเยอะมาก
อร่อยพี่เสือชิมไปชิมมาจะหมดแก้วแล้วนะฮะ
มันอร่อยกว่าเมื่อวานเยอะมาก
ที่พี่หนูนาให้มานะพี่เสือกินจะหมดแก้วแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะมันอร่อยมากนะครับ เป็นรสชาติที่ลงตัวนะครับ มันได้ความหวานความหอม
มันอร่อยกว่าเมื่อวานเยอะมากเลย
นะฮะ ของมะพร้าวเต็มจริง ๆ เลยนะฮะทุกคนนะฮะ
มัวมัวมองไม่เห็น
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ สวัสดีครับ